สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 16 กันยายนนะครับ ผมโค้ชยอดครับ เราอยู่กับตัว GL General ใช้ในการวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำตัวสินทรัพย์คู่เงินบิตคอยน์รวมถึงหุ้นต่างได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวกราฟทองคำในส่วนของ Time Frame Day จะเห็นว่าในส่วนของสัญญาณนะฮะตัว Trend Box นะครับจะตั้งแต่ Time Frame ย่อย M5 จนถึง Day นะฮะจะเป็นสัญญาณ buy หมดเลยนะครับ แล้วก็โซอยู่ฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ volume ก็อยู่ฝั่ง buy เหมือนกันถึงแม้จะมีลดแรง ซื้อเข้ามานะครับในบางส่วนนะครับ เห็นว่าตัวราคาเนี่ยก็สามารถสร้าง all time new high ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ที่บริเวณตัว3 8 36 3685 3686 เลยนะฮะเรียกว่า สามารถ สร้างเป็นรายวันเลยนะฮะ ในส่วนของตัว time frame H4 นะครับเห็นว่าตัวแท่งเทียนนะฮะจะอยู่บริเวณ เหนือตัวกรอบกลางแล้วก็ตัว pivot นะครับ โดยที่ตัวแท่งเทียนเนี่ยพยายามจะไปทดสอบบริเวณ 3700 นะครับ แต่ว่ายังไปไม่ถึงนะครับ ราคาเป็นจังหวะย่อลงมานะครับ ตอนนี้มีแนว FVG มารับไว้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Sto ตัดขึ้น volume ยังพลิกขึ้นอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ดูทรงแล้วเน้นย่อระบายดีกว่านะครับ ก็น่าจะส่งผลมาจากในเรื่องของการรอการประกาศตัวเลขดอกเบี้ยนะครับ ที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับแน่นอน 100% อย่างน้อย 0.25 นะครับ ก็จะทำให้ตัวราคาทองคำเป็นที่ต้องการของตลาดนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับดูหาจังหวะเข้าในส่วนของตัว time frame H1 ดีกว่านะครับเห็นว่า time frame H1 ตอนนี้ตัว time แท่งเทียนนะจะวิ่งเป็นกรอบอยู่ในกรอบนะแต่ที่กรอบล่างอยู่ที่ 364 นะครับ แล้วก็บริเวณกรอบบนก็อยู่บริเวณ R1 เนาะ3686 นะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็ถ้ายังไม่เบรกกรอบนะก็ยังสามารถเล่นอยู่ในกรอบก่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันเบรกกรอบล่างลงมานะครับ ก็มีโอกาสลงมาที่test pivot นะครับเพื่อซึ่งจะเป็นจังหวะที่เราจะรอหาจังหวะในการเข้า buy ได้นะครับ แต่ถ้าราคากลับไปยืนอยู่ใน R1 ได้ 3686 ได้ก็เน้น buy ต่อขึ้นไปเก็บที่ 3700 นะครับ โดยที่วันนี้มีเป้าขึ้นที่ 3700 แล้วก็กรอบบนของตัว H1 นะครับคือ 3707 นะครับ Sto volume อยู่ฝั่งด้านบนของฝั่ง buy นะครับ แต่ว่า โตเริ่มเป็นการแล้วมีตุ้มแดงมีจังหวะที่มีโอกาสจะย่อลงมานิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่คิดว่านักลงทุนบางส่วนน่าจะมีการแบ่งทยอยขายเทกำไร แล้วก็เราหาราคา ดีๆ ที่จะไปขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตัวแท่งเทียนมีโอกาสที่วิ่งเป็น sideway นะ คาดการณ์นักลงทุนต่างเนี่ยก็คิดว่าจะน่าตามองในส่วนของวันคืนวันพุธนะที่ 17 ไปต่อวันเช้าวันพฤหัสที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นช่วงตีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ Federal Fund Rate ซึ่งตัวเลข forecast ออกมาแล้วนะที่ 4.25 แล้วก็ไฮไลท์ตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็ลุงพาวเวลแกก็จะมาพูดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนโยบายหรือเป็นทางที่น่าสนใจที่นักลงทุนต่างตามองว่า มีการปรับลดดอกเบี้ยอีกครั้งหรือเปล่าถ้ามีการปรับลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในธันวาคมหรือมีแนวโน้มที่บ่งบอกว่าน่าจะมีการปรับรับรองทองคำดีขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนนะเพราะฉะนั้นยังไงวันนี้เล่นเน้นย่อและ buy แล้วก็มี TPSL โดยทุกไม้นะครับเพราะว่าราคามีโอกาสสวิงอยู่ในกรอบนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจอยากได้ตัว GL ในการวิเคราะห์ง่ายๆแบบนี้มีตัวกรอบราคาในทุก time frame มีตัว Fibo คอยจะเห็นว่ามีแนวรับแนวต้านตลอดแล้วก็มีกรอบแนวโน้มนะครับแล้วก็มีโซ volume คอยดูความสอดคล้องนะครับและมีแนววิธีสำหรับในการเข้าไปเสริมติดต่อมาที่ @gn ครับมี @ตัว GN แล้วก็ CLUB ครับนะครับเรามีไลฟ์สดวันนะครับจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มวันศุกร์นะครับ 10 โมงถึงบ่าย 2แล้ววันเสาร์เรามีสอนสดนะครับผ่านทางซูมนะครับ 10 โมงเที่ยงแล้วก็ในกลุ่มเรามีพาเทรดส่งซิกกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำเลยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ